ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราได้นะครับ
แม็กซีน เรื่องราวความสยองและการล้างแค้นทั้งหมดของหนัง เริ่มต้นในปี 1959 เราจะมาอยู่กับสาวน้อยคนหนึ่งที่ชื่อว่าแม็กซีน แม็กซีนนั้นมีความฝันว่าอยากเป็นดาราของโบสถ์ เธออยากเป็นส่วนหนึ่งของโบสถ์ที่พ่อเธอเป็นคนดูแล คุณพ่อที่เป็นคนถือกล้องถ่ายแม็กซีน เขาก็คอยพูดให้กำลังใจลูกสาวจากหลังกล้อง ด้วยคำพูดที่พ่อมักสอนแม็กซีนอยู่เสมอนั้น ก็คือคำพูดที่ว่าฉันจะไม่ยอมรับชีวิตที่ไม่คู่ควรกับฉัน ฟังดูแล้วมันเป็นคำพูดที่ทะเยอทะยานเอามากๆ 26 ปีต่อมาปี 1985 6 ปีจากหนังภาคแรก เราจะมาอยู่กับแม็กซินในวัย 33 ปี ซึ่งตอนนี้แม็กซินได้มีโอกาสไป casting เป็นตัวแสดงหลักในหนังเรื่องพิวริทานภาคที่ 2 มันเป็นหนังสยองขวัญที่กำลังมาแรงมาก โดยแม็กซินต้อง casting ให้เป็นที่น่าพอใจของผู้กำกับหนังอย่างอลิซาเบธเธอมองดูประวัติของแม็กซินแล้ว แม็กซินเคยเล่นแต่หนังวิเศษถอดเสื้อผ้าเท่านั้น แต่ไม่เคยเล่นหนังใหญ่จริงๆเลยสักเรื่อง แม็กซินที่ไม่แคร์เรื่องปมหลังของตัวเองเธอก็มั่นใจว่าตัวของเธอนั้นจะได้รับบทนี้อย่างแน่นอน แล้วบทที่มา casting มันก็ช่างบังเอิญที่เป็นหนังสยองขวัญ ซึ่งมันไม่มีอะไรสยองไปกว่าเรื่องราวที่แม็กซินได้เจอเมื่อ 6 ปีก่อน แม็กซินเธอก็เลยสามารถดึงอารมณ์ออกมาได้อย่างมืออาชีพหลังจากการ casting จบลง แม็กซินเธอก็ออกไปพูดเยาะเย้ยสาวงามมากมายที่กำลังนั่งต่อคิวอยู่ด้านนอก แม็กซินโมลั่นว่าให้พวกหล่อนกลับไปซะ เพราะบทนี้ของหนังจะมีฉันคนเดียวที่ได้ พอพูดจบแม็กซินก็ขึ้นรถเปิดประทุนราคาแพงออกไปจากฮอลลีวูด ระหว่างทางนั่งรถไปยังที่ทำงาน แม็กซินก็คอยฟังวิทยุที่กำลังมีข่าวรายงานอยู่ด้วย ข่าวเกี่ยวกับเหตุฆาตกรรมต่อเนื่อง ที่ช่วงนี้มีสาวๆโดนฆ่าตายเยอะมากโดยเฉพาะในเมือง LA โดยตัวของฆาตกรนั้นก็มีฉายาด้วย นักข่าวเรียกเขาว่านักล่ายามวิกาล เพราะคนที่ตายทุกคนโดนฆ่าในตอนกลางคืน ส่วนอีกข่าวหนึ่งที่กำลังอยู่นั่นก็คือมีคนออกมาต่อต้านหนังสยองขวัญ รวมถึงต่อต้านเพลงที่มีเนื้อหารุนแรง เพราะหนังสยองขวัญอาจปลุกปั่นให้คนทำบาปกันเยอะขึ้น ฉากต่อมาตัดมาที่ออฟฟิศถ่ายหนังวิเศษที่แม็กซินทำงานอยู่ แม็กซินก็เข้ามาเตรียมตัวแต่งหน้าแต่งตาเพื่อรอถ่ายหนังวิเศษของตัวเอง ระหว่างกำลังเสริมสวยกับเพื่อนสาวที่ชื่อว่าบ๊อบบี้ แม่สาวบ๊อบบี้ก็ชวนให้แม็กซินไปเที่ยวด้วยกันไหม คืนนี้ที่บนภูเขาฮอลลีวูดมีงานเลี้ยงใหญ่ด้วย งานเลี้ยงผู้ดีที่เชิญสาวๆอยากดังไปร่วมงาน แต่ว่าแม็กซินก็ไม่สนใจจะไปงานแบบนั้น เพราะแม็กซินอยากให้เธอโด่งดังด้วยความสามารถของตัวเอง แต่ตัวของบ๊อบบี้เธอก็มีความคิดว่า การเล่นหนังสยองขวัญมันคงไม่ทำให้เธอดังขึ้นละมัง หลังจากเลิกงาน ผู้จัดการที่มีชื่อว่าเท็ดดี้เขาก็โทรเข้ามาหาแม็กซีน เท็ดดี้โทรเข้ามาแจ้งข่าวว่าแม็กซีนได้รับเลือกให้เล่นหนังพิวริทานภาคที่ 2 แล้ว แม็กซีนพอได้ยินแบบนี้เธอก็ดีใจเป็นอย่างมาก ฉากต่อมาตัดมายังที่ร้านเช่าหนัง แม็กซินก็ได้แวะมาเที่ยวหาเพื่อนรักอย่างลีออน แม็กซินเข้ามาโมว่าอีกไม่นานฉันจะได้ไปอยู่บนปกหนังเหมือนกับดาราดังๆแล้ว แม็กซินบอกลีออนเป็นคนแรก ลีออนพอเห็นเพื่อนรักกำลังก้าวตามความฝัน เขาก็ยินดีด้วย ลีออนเป็นเพื่อนคนเดียวของแม็กซินที่เธอไว้ใจมากๆ เพราะลีออนเป็นผู้ชายคนเดียวที่ไม่คิดจะแอ้มแม็กซีน ฉากต่อมาพอถึงช่วงเวลาใกล้เที่ยงคืน แม็กซินก็ได้เข้ามาทำงานพิเศษที่ฮอลลีวูดเวิลด์สถานที่แห่งนี้จะให้ลูกค้าเข้ามาหยอดเหรียญใส่ตู้เพื่อดูการแสดงโชว์ผ่านประตูที่มีกระจกกั้นเอาไว้ หลังจากเลิกงานบ๊อบบี้ก็ยังคงพยายามชวนแม็กซินให้ไปเที่ยวด้วยกัน แต่ว่าแม็กซินเธอก็ยืนยันคำเดิมว่าฉันไม่ว่าง เพราะว่าพรุ่งนี้แม็กซินต้องไปที่ฮอลลีวูด เธอเพิ่งได้รับบทหนังพิวริทาน บ๊อบบี้พอได้ยินแบบนี้เธอก็แสดงความดีใจกับแม็กซีนด้วย เพราะมันไม่ง่ายเลยที่คนคนหนึ่งจะได้แสดงหนังจริงๆ หลังจากแยกย้ายกันแม็กซินก็ต้องเดินกลับบ้านเพื่อรีบไปนอน แต่พอเดินเข้ามาในซอยเปลี่ยวๆ ประตูเหล็กที่ทุกวันเคยเปิดได้มันดันถูกล็อกเอาไว้ แม็กซินเธอก็เลยต้องเสียเวลากลับทางเดิม ทว่าทันใดนั้นเองก็มีชายใส่เสื้อตัวตลกเดินถือมีดเข้ามาจากด้านหลัง แม็กซินพอเห็นเธอก็ไม่กลัว เธอชักปืนออกมาจากกระเป๋าเล็งไปที่ผู้ชายคนนั้น ไอ้ตัวตลกพอเห็นว่าผู้หญิงมีปืน มันก็เลยยอมทิ้งมีดออกจากมือ แม็กซินที่พกปืนติดตัวอยู่ตลอดเวลา ก็เลยสั่งให้มันนอนคว่ำหน้าลงไปกับพื้น แม็กซินพูดต่อไปว่าแกรู้อะไรไหม ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับคนที่กล้าเล็งปืนมาใส่ฉันก่อนหน้า หัวของมันเละไม่เหลือชิ้นดี ส่วนตัวของแกออกเป็นด้านล่างก็แล้วกัน พูดจบแม็กซินก็เล่นใช้ส้นสูงถีบใส่วางขาของตัวตลกอย่างแรง จนมันกรีดร้องลั่นห่วยหวนออกมาเสียงดังลั่นไปทั้งซอย อยู่ดีไม่ว่าดีอยากเป็นขันทีซะอย่างนั้น หลายชั่วโมงต่อมาหลังจากแม็กซินเผลอหลับไประหว่างนั่งดูหนังพิวริทานกับลีออน แม็กซินก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาได้ยินเสียงคนเคาะประตูหน้าบ้าน พอเปิดประตูออกไปดู แม็กซินก็เห็นใครบางคนกำลังเดินเข้าไปในลิฟต์แล้วพอก้มลงไปมองที่พื้น ปรากฏว่าคนคนนั้นก็วางม้วนวิดีโอทิ้งเอาไว้ให้ด้วย พอแม็กซินนำมาเปิดดู ปรากฏว่าหนังในม้วนฟิล์มมันคือหนังที่อาเจถ่ายเอาไว้เมื่อ 6 ปีก่อน หนังที่เพื่อนๆของแม็กซินทั้ง 5 คนโดนฆ่าตาย แม็กซินพอได้เห็นภาพวิดีโอเธอถึงกับช็อกนั่งทื่อไปเลย เพราะถ้าวิดีโอนี้อยู่ในมือตำรวจแล้วล่ะก็ แม็กซินก็อาจโดนอะไรบ้างใครจะไปรู้ แล้วการที่มีคนส่งวิดีโอนี้มาให้ มันก็แสดงให้เห็นชัดเจน ว่าชายปริศนาคนนี้มันต้องการข่มขู่แม็กซีน ขณะเดียวกันด้านหน้าอพาร์ตเมนต์ปรากฏว่าก็ได้มีนักสืบชื่อจอห์นลาเบตเขากำลังคุยกับลูกค้าของตนในรถ จอห์นบอกกับลูกค้าว่างานที่คุณจ้างมาให้ผมจบแล้วล่ะผมช่วยหาตัวแม็กซินให้คุณได้แล้ว ถ้าคุณอยากให้ผมทำงานพิเศษเพิ่มละก็ คุณก็จำเป็นต้องจ่ายเงินเพิ่ม ลูกค้าของจอห์นที่เราไม่เห็นหน้าก็ยินดีจ่ายเงิน ดูทรงแล้วงานนี้แม็กซินคงโดนใครไล่ล่าอยู่แน่ๆ ซึ่งอาจเป็นคนที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์เมื่อ 6 ปีก่อนก็เป็นไปได้ 2-3 ชั่วโมงต่อมาบ๊อบบี้เพื่อนของแม็กซินที่ได้ขึ้นไปปาร์ตี้บนภูเขา ปรากฏว่าเธอก็ถูกกลุ่มคนปริศนาจับมัดไม้มัดมือ จากนั้นเธอก็โดนลากตัวเข้าไปฆ่าตายอย่างโหดเหี้ยม โดยกลุ่มคนพวกนี้ก็ได้ถ่ายภาพวิดีโอเก็บเอาไว้ด้วย เช้าวันต่อมาแม็กซินก็ได้เข้าไปที่ฮอลลีวูดเพื่อให้ทีมงาน prop หล่อหัวของแม็กซินเก็บเอาไว้ เพราะในหนังพิวริทานมันมีฉากที่ต้องใช้หัวแม็กซินอยู่ด้วย ระหว่างกำลังเตรียมผสมซิลิโคน ทีมงานก็หันมาทักเรื่องแผลเป็นที่อยู่บนไหล่ของแม็กซีน แม็กซินก็บอกว่าเธอเคยโดนยิงมาก่อน แต่พอทีมงานถามว่าใครเป็นคนยิงแม็กซินก็ไม่ตอบ เพราะคนที่ยิงใส่เธอนั้นโดนแม็กซินฆ่าตายไปแล้ว หลังจากเตรียมยางซิลิโคนเสร็จ ทีมงานก็เริ่มราดน้ำยางลอกแบบใส่หัวของแม็กซีน แม็กซีนต้องนั่งอยู่นิ่งๆประมาณ 30 นาทีรอให้ยางมันแห้ง ระหว่างที่กำลังนั่งอยู่เงียบๆ แม็กซินก็ดันนึกถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อ 6 ปีก่อน เหตุการณ์สยองขวัญเลือดสาดเหล่านั้น มันทำให้แม็กซินตกใจล้มหงายหลังจนเกือบหายใจไม่ออก โชคยังดีที่ทีมงานเข้ามาช่วยไว้ได้ทัน ฉากต่อมาเราจะมาอยู่กับนักสืบวิลเลียมและนักสืบทอเรส ทั้งสองคนก็ได้เข้ามาดูศพของบ๊อบบี้ที่โดนฆ่าตายเมื่อคืน มีคนพบศพของเธอลอยอยู่ในบึงที่สุสาน กลายเป็นว่าบ๊อบบี้เพื่อนของแม็กซินโดนฆ่าตายไปแล้วจริงๆด้วย ตัดมาที่ฝั่งของแม็กซีน หลังจากล้างกาวที่หน้าออกไปหมดแล้ว แม็กซินก็หยิบบทหนังของเธอเพื่อกลับไปท่องที่บ้าน แต่พอเธอจะสตาร์ทรถยนต์ แม็กซินก็สังเกตเห็นเบอร์โทรศัพท์ที่โดนเสียบอยู่หน้ากระจก แม็กซินคิดว่าคนที่ทำแบบนี้น่าจะเป็นคนเดียวกับที่ส่งเทปวิดีโอมาให้ แม็กซินเธอก็เลยใช้โทรศัพท์สาธารณะกดโทรไปทันที ปลายสายที่เป็นผู้ชายก็นัดให้แม็กซินไปเจอกันบนร้านอาหารในโรงแรม ฉากต่อมาตัดไปยังที่ห้องอาหารสุดหรูบนโรงแรม แม็กซินก็ได้เข้าไปเจอกับจอห์นลาเบตนักสืบเอกชนที่รับเงินผู้ว่าจ้างให้มาคุยกับแม็กซีน ผู้ว่าจ้างของจอห์นต้องการให้แม็กซินไปเจอกันที่คฤหาสน์สุดหรูบนฮอลลีวูด เขามีคำถามอะไรบางอย่างที่อยากคุยกับเธอเป็นการส่วนตัว แต่ว่าแม็กซินก็ไม่คิดจะเอาตัวเองไปตาย นักสืบจอห์นพอเห็นว่าแม็กซินไม่ยอมเล่นเกมด้วย ไอ้หมอนี่ก็เลยพูดชื่อคนที่ตายเมื่อ 6 ปีก่อนขึ้นมาท่องให้แม็กซินฟัง ทุกวันนี้ตำรวจยังจับตัวฆาตกรไม่ได้ ฉะนั้นแล้วถ้าแกไม่อยากให้ทุกคนรู้ว่าแกทำอะไรมาก่อน ฉันแนะนำให้แกไปหานายจ้างของฉันดีกว่า ชีวิตของแกไม่มีวันได้เป็นดาราแน่ถ้าเกิดทุกคนรู้ว่าแกมันเป็นฆาตกร พอกลับมาถึงที่บ้านแม็กซีนเธอก็ดวงซวยมาเจอกับสองนักสืบวิลเลียมกับทอเรสทั้งสองคนต้องการรู้ข้อมูลเกี่ยวกับบ๊อบบี้หญิงสาวที่โดนฆ่าตายเมื่อคืนแม็กซินพอได้ยินว่าเพื่อนของตัวเองโดนฆ่าตายหลังจากไปเที่ยวงานปาร์ตี้เธอก็รู้สึกตกใจมากๆแต่ว่าแม็กซินก็ไม่อยากเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับตำรวจเพราะเมื่อกี้เธอเพิ่งโดนขู่ถึงเรื่องเหตุการณ์เมื่อ6 ปีก่อนมาหยกๆฉากต่อมาตัดมายังร้านเช่าหนังของลีออนแม็กซินก็ได้หยิบเอาม้วนหนังที่ได้มาเมื่อคืนส่งให้ลีออนตรวจสอบแม็กซินอยากรู้ว่าใครกันเป็นเจ้าของม้วนเทปวิดีโออันนี้ ฉากต่อมาตัดมาที่ฮอลลีวูดแม็กซินก็ได้เข้ามาเจอกับอลิซาเบธเพื่อเดินไปดู location ในการถ่ายหนังในครั้งนี้ระหว่างนั่งรออลิซาเบธแม็กซินก็หันไปเจอกลุ่มต่อต้านที่กำลังชูป้ายประท้วงอยู่พวกเขาชูป้ายประท้วงเรื่องการสร้างหนังเพียวริทานเพราะมันเป็นหนังสยองขวัญที่ขัดกับพวกคลั่งศาสนาพวกเขามองว่าหนังสยองขวัญเป็นเนื้อร้ายที่กำลังทำลายสังคมไม่นานนักพออลิซาเบธขับรถกอล์ฟเข้ามารับอลิซาเบธก็พาแม็กซินไปเดินดู location ต่างๆสถานที่พวกนี้เคยถูกใช้ในการถ่ายหนังมากมายส่วนด้านแม็กซินที่กำลังมองบ้านหลังเก่าๆหลังหนึ่งเธอก็ไม่ทันได้ฟังคำพูดของอลิซาเบธเลยสักนิดเพราะตอนนี้แม็กซินเริ่มเห็นภาพหลอนของยายเพอที่มันกำลังยืนมองเธอลงมาจากทางหน้าต่างภาพมันดูคล้ายกับตอนที่เธอเจอเมื่อ6 ปีก่อนมากๆพอออกมาจากฮอลลีวูดแม็กซินก็ขับรถมาเจอนักสืบจอห์นที่แอบขับรถตามหลังเธอมาแม็กซินเธอก็เลยล่อให้มันไปในที่ที่ไม่ค่อยมีรถผ่านจากนั้นแม็กซินก็ลงมาจากรถกำกุญแจเอาไว้ในมือเธอเดินเข้าไปสาวหมัดใส่หน้าของจอห์นจนเลือดอาบจอห์นพอโดนแม็กซินต่อยหน้ามันก็ได้แต่ตะโกนด่าแม็กซีนว่าแกต้องเจอดีแน่แกต้องรับผิดชอบที่แกมาต่อยฉันแบบนี้ส่วนแม็กซินที่ไม่แคร์และไม่กลัวเธอก็เลยขึ้นรถขับหนีออกไปฉากต่อมาตัดมาที่ออฟฟิศของเท็ดดี้เขาเป็นผู้จัดการของแม็กซินและยังเป็นทนายอีกด้วยแม็กซินเข้าไปบอกเรื่องของไอ้นักสืบที่กำลังตามก่อกวนอยู่เท็ดดี้พอทราบเรื่องก็เลยบอกว่าไม่ต้องห่วงถ้ารอบหน้ามันมาอีกแล้วก็รีบบอกฉันได้เลยเดี๋ยวฉันจะจัดการมันให้รับรองว่ามันจะไม่มีทางทำอะไรกับเธอได้อีกแน่หลังจากอารมณ์ดีขึ้นนิดหน่อยแม็กซินก็กลับไปที่บ้านหยิบบทหนังของตัวเองขึ้นมาอ่านแม็กซินต้องท่องบทพวกนี้ให้ได้เพราะขืนไปเข้าฉากแล้วจำอะไรไม่ได้เลยมีหวังเธอโดนไล่ออกจากหนังแน่ๆขณะเดียวกันด้านลีออนที่กำลังจะปิดร้านของเขาจู่ๆก็มีคนแอบย่องเข้ามาแทงลีออนจากด้านหลังลีออนพอโดนแทงเขาก็พยายามจะหาทางเอาตัวรอดแต่ว่าสุดท้ายลีออนก็ไม่สามารถหนีจากความตายตรงนี้ได้ส่วนฆาตกรในชุดสีดำมันก็วิ่งไปขึ้นรถยนต์ที่มีนักสืบจอนนั่งรออยู่ก่อนจอนพอเห็นลูกค้าตัวเองกล้าลงมือฆ่าคนต่อหน้าเขาก็ดูอึ้งมากๆใครจะไปคิดกันละว่าจะมีคนแปลกหน้ากล้าฆ่าคนให้คนอื่นเห็นด้วย เช้าวันต่อมาเท็ดดี้ก็ได้โทรมาบอกเรื่องของนักสืบเอกชนที่กำลังตามสืบแม็กซีนอยู่ นักสืบคนนี้มีชื่อว่าจอห์นประวัติของมันไม่มีบันทึกอะไรเลยสักอย่าง ถ้ามันหายตัวไปจากโลกนี้ล่ะก็ รับรองไม่มีใครตามหาตัวมันแน่ หลังจากวางสายโทรศัพท์ แม็กซีนเธอก็ลงมาเจอผู้คนมากมายหลายสิบคน ที่ตอนนี้พวกเขากำลังมุงอยู่ที่หน้าร้านของลีออน ไม่นานนักเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้นำศพของลีออนออกมาจากบ้าน นักสืบวิลเลียมพอหันมาเห็นหน้าแม็กซีน เธอก็เลยเปิดผ้าคลุมศพให้แม็กซีนได้ดู สภาพเพื่อนของเธอที่โดนฆ่าตายนั้น มันดูแล้วน่ากลัวมากๆ เพราะการที่ลีออนต้องมาตายแบบนี้ มันก็เป็นเพราะว่าแม็กซีนไม่ยอมให้ความร่วมมือกับตำรวจ แม็กซีนที่เห็นเพื่อนโดนฆ่าตายอย่างโหดเหี้ยม เธอก็เสียใจมากพยายามจะวิ่งเข้าไปดูไกลๆ แต่พวกตำรวจก็จับเธอเอาไว้ได้ก่อน ฉากต่อมาตัดมาที่สถาบันนิติเวช นักสืบวิลเลียมก็ได้พาแม็กซินเข้าไปดูศพของคนที่โดนฆ่าตาย วิลเลียมพยายามขอร้องให้แม็กซินยอมพูดสักทีเถอะ ยอมบอกหน่อยได้ไหมว่าฆาตกรมันคือใคร ทำไมทุกคนที่อยู่รอบตัวเธอถึงค่อยๆตายทีละคน แต่ว่าแม็กซินเธอก็ยังไม่กล้าพูด เพราะขืนพูดออกไปแม็กซินก็อาจโดนจับไปด้วย เพราะเธอคือคนที่ฆ่ายายเพอเมื่อ 6 ปีก่อน แม็กซินเธอก็เลยเลือกจะหันหลังมาให้ความร่วมมือกับตำรวจ แต่ว่าวิลเลียมก็ยังไม่ยอมแพ้ เธอวิ่งตามมาขอร้องให้แม็กซินลองคิดดูดีๆ คำพูดของเธอจะสามารถช่วยใครได้อีกหลายคน ช่วยกันปกป้องผู้หญิงคนต่อไปที่กำลังจะตาย แต่ว่าแม็กซินก็ไม่แคร์เลยว่าใครจะมาตายบ้าง เพราะคนเราต้องรู้จักปกป้องตัวเอง ฉากต่อมาตัดมาที่กองถ่ายหนังเพียวริทานภาคที่ 2 แม็กซินที่มาสายก็ได้เข้าไปขอโทษอลิซาเบธ แต่ว่าอลิซาเบธก็ไม่อยากได้ยินคำขอโทษ เพราะยิ่งพูดมากเท่าไหร่ก็เหมือนเป็นการแก้ตัว โอกาสของแม็กซีนเหลือแค่ครั้งเดียว ถ้าเธอทำให้กองของเราต้องเสียเวลาอีกแล้วก็ เธอถูกปลดออกจากหนังเรื่องนี้แน่ๆ แม็กซีนที่เถียงอะไรไม่ได้ก็ได้แต่ยืนให้อลิซาเบธด่า หลังจากจบการถ่ายทำของวันนี้ มอลลี่นักแสดงภาคแรกของเพียวริทาน ก็ได้พูดโมแนะนำการประจบสอพออลิซาเบธแค่พวกเราทำตามที่อลิซาเบธต้องการ พวกเราก็จะได้อยู่ในหนังของเธอไปตลอด อย่าทำตัวมีปัญหาเด็ดขาด เพราะไม่อย่างนั้นเราโดนเคลียร์ทิ้งแน่ๆ แล้วก่อนจากกันมอลลี่ก็ยังโม้ต่อไม่เลิก ว่าค่ำคืนนี้ฉันจะไปเที่ยวบนเขาฮอลลีวูด ที่นั่นมีงานปาร์ตี้คนดังที่ฉันได้รับเชิญให้ไปด้วย แม็กซินพอได้ยินแบบนี้เธอก็ไม่ได้ดูตกใจอะไรเลยสักนิด เพราะคนที่ไปงานปาร์ตี้ล่าสุดที่แม็กซินรู้จักเธอคนนั้นโดนฆ่าตายถ่วงน้ำไปแล้วถึง2คน ฉากต่อมาพอแม็กซีนเธอจะกลับมาที่รถยนต์จู่ๆแม็กซีนก็เดินมาเจอกับนักสืบจอห์นที่เดินถือมีดเข้ามาจะแทงใส่เธอแม็กซีนพอโดนไล่ล่าเธอก็เลยวิ่งหนีเข้าไปใน location บ้านร้างจอห์นที่วิ่งตามมามันก็พยายามจะพังประตูเข้าไปให้ได้ความแค้นที่แม็กซีนต่อยจมูกของมันหักยังคงฝังอยู่ในใจแต่ว่ายังไม่ทันได้เปิดประตูเข้ามารปภ.ก็ได้เข้ามาเจอตัวของจอห์นซะก่อนทำให้จอห์นโดนรปภ.ลากตัวออกไปจากสถานที่แม็กซีนเองพอเห็นว่าจอห์นออกไปแล้วเธอก็รีบกลับไปที่รถทันทีแต่ว่ายังเดินไปไม่ถึงรถยนต์อลิซาเบธก็เดินเข้ามาบอกแม็กซีนว่าฉันให้เวลาเธอ1 สัปดาห์รีบไปจัดการปัญหาชีวิตที่เธอกำลังเจออยู่ตอนนี้ซะอย่าให้เรื่องของเธอมากระทบกับการสร้างหนังของฉันเด็ดขาด พอกลับมาถึงบ้านแม็กซินก็เริ่มแปลงโฉมตัวเองให้เป็นนางแมวยั่วสวาทเพราะว่าคืนนี้เธอจะออกไปล่าแต่ก่อนจะไปแม็กซินก็ได้โทรไปหาเท็ดดี้เพื่อให้เขาเตรียมทำตามแผนที่ตกลงกันเอาไว้ฉากต่อมาตัดมาที่คลับแห่งหนึ่งภายในเมืองแม็กซินที่รู้ดีว่าโดนจอห์นสะกดรอยตามอยู่เธอก็เลยออกมาตั้งใจเต้นยั่วยวนที่กลางคลับแล้วพอจอห์นเดินเข้ามาเห็นมันก็ติดกับของแม็กซินเต็มๆจอห์นเดินตามแม็กซินเข้าไปในห้องน้ำเน่าๆแล้วพอเห็นว่าไม่มีใครอยู่จอห์นมันก็ชักปืนออกมาหวังว่าจะลากตัวแม็กซินไปหาผู้ว่าจ้างแต่พอเปิดประตูห้องน้ำดูแล้วแม็กซินก็หายตัวไปไหนไม่รู้ดูเหมือนว่าแม็กซินคงหนีออกไปทางหน้าต่างระบายอากาศแล้วพอจอห์นวิ่งตามออกมาด้านนอกปรากฏว่าแม็กซินก็ไม่ได้อยู่คนเดียวด้านหลังของเธอมีเท็ดดี้ขับรถเปิดไฟส่องมาด้วยจอห์นที่มัวแต่แสบตามันก็เลยไม่ทันระวังด้านหลังทำให้จอห์นโดนไม้เบสบอลฟาดเข้าหัวเต็มๆจนล้มหัวทิ่มฉากต่อมาตัดมายังสุสานรถแห่งหนึ่งที่อยู่ห่างไกลจากผู้คนจอห์นก็ได้ตื่นขึ้นมาพบว่าตัวของเขาโดนมัดติดอยู่กับรถยนต์ที่ตอนนี้กำลังโดนเครื่องบีบอัดกดลงมาจอห์นกรีดร้องลั่นพยายามขอร้องให้แม็กซินยกโทษให้ด้วยเดี๋ยวฉันจะบอกเธอทุกอย่างที่เธออยากรู้เลยก็ได้แต่ว่าแม็กซินกับเพื่อนๆก็ไม่พูดตอบโต้อะไรทั้งนั้นทั้ง3คนยืนมองอยู่เงียบๆรอให้เสียงของจอห์นค่อยๆหายไปพร้อมกับรถยนต์ที่โดนกดจนแบนเละไม่เหลือซากเป็นการปิดฉากไอ้นักสืบจอมปากดีไปอีกรายเพราะนี่ถือเป็นการแก้แค้นให้กับรีออนฉากต่อมาพอแม็กซินกลับมาที่บ้านแม็กซินที่เป็นอิสระแล้วก็ได้มีโอกาสอาบน้ำอย่างสบายใจหลังจากอาบน้ำเสร็จแม็กซินก็ได้นึกถึงคำพูดของนักสืบวิลเลียมคำพูดที่ว่าแม็กซินสามารถช่วยผู้หญิงคนอื่นได้อีกเพราะตอนนี้แม็กซินรู้ดีว่าตัวบงการนั้นมันยังไม่ตายผู้ว่าจ้างที่จอห์นพูดถึงมันยังคงล่อลวงผู้คนให้ขึ้นไปบนภูเขาแล้วที่สำคัญมอลลี่หนึ่งในนักแสดงเอกของหนังเรื่องเพียวริทานเธอก็ได้ขึ้นไปบนภูเขาด้วยหากว่าแม็กซินขึ้นไปบนภูเขาตอนนี้บางทีเธออาจจะช่วยชีวิตของมอลลี่ได้พอตัดสินใจได้แบบนี้แม็กซินก็เลยรีบขับรถขึ้นไปบนภูเขาทันที ฉากต่อมาตัดมาที่ลานจอดรถหน้าทางขึ้นภูเขา แม็กซีนเธอก็หยิบปืนออกมาจากรถแล้วเปิดกระเช้าขึ้นไปด้านบน วินาทีเดียวกันที่ลานจอดรถ ปรากฏว่านักสืบวิลเลียมกับนักสืบทอเรสทั้งสองคนก็ได้แอบมองดูอยู่ด้วย พวกเขาจะรอดูว่าแม็กซีนกำลังจะทำอะไร ส่วนด้านแม็กซีนพอขึ้นไปถึงด้านบน แม็กซีนก็พบว่าบ้านหลังนี้ไม่มีใครอยู่เลยสักคน ประตูบ้านโดนเปิดทิ้งเอาไว้ แม็กซีนเดินเข้าไปลึกขึ้นเรื่อยๆ จนเธอเริ่มได้ยินเสียงของตัวเองสมัยเด็ก พอเปิดประตูเข้าไปดู ปรากฏว่าในทีวีก็กำลังฉายวิดีโอของแม็กซีนตอนที่คุยกับพ่อ แม็กซีนพอได้เห็นภาพของตัวเองอีกครั้งเธอก็ถึงกับช็อกไปเลย เพราะคนที่จะมีภาพนี้ได้ก็มีแค่คนเดียวบนโลก แล้วพอหันกลับไปดูด้านหลัง ปรากฏว่าพ่อแท้ๆของแม็กซินที่ชื่อเออร์เนสก็เดินเข้ามาจริงๆด้วย แม็กซินตัวแข็งทื่อที่ได้เห็นพ่อของตัวเองอีกครั้ง ความกลัวมากมายที่แม็กซินเคยเจอมา มันทำให้แม็กซินไม่กล้าแม้แต่จะขยับตัว เออร์เนสเองพอได้เห็นหน้าลูกสาวในรอบหลายสิบปีเขาก็ดีใจ เออร์เนสกล่าวต้อนรับลูกสาวสุดที่รัก พ่อได้เตรียมผลงานไว้ให้ลูกแล้วพ่อสร้างหนังของพ่อขึ้นมา เพื่อที่จะให้ลูกได้โด่งดังไปทั่วทั้งโลก ลูกจะต้องเป็นดาราในฐานะผู้ส่งสารของพระเจ้า บทหนังที่พ่อวางเอาไว้คือสาวน้อยน่ารัก ได้โดนความชั่วครอบงำจนหนีออกไปจากบ้าน แต่ว่าสุดท้ายแล้วพ่อก็สามารถพาลูกกลับเข้ามาสู่อ้อมกอดของพระเจ้าได้สำเร็จ ตัวของลูกจะได้กลับมาเป็นส่วนหนึ่งของพวกเรา พวกเราต้องช่วยกันต่อต้านโลกสมัยใหม่ ที่พวกมันไม่แคร์จารีตประเพณีเก่าๆที่พวกเราสร้างขึ้นมา แล้วที่สำคัญมันไม่ใช่ลูกแค่คนเดียว พวกวัยรุ่นสาวอีกมากมายที่หลงผิดพ่อก็ได้ช่วยฆ่าพวกมันไปแล้ว เพื่อช่วยให้พวกเขาได้กลับตัวเป็นคนดี ซาตานที่อยู่ในตัวของลูกจะต้องมอดไหม้ แม็กซินพอได้ฟังความจริงที่เกิดขึ้น เธอก็ตกใจเดินถอยหลังไปชนใส่กระเป๋าเดินทาง แล้วพอกระเป๋าใบนี้เปิดออกมา ปรากฏว่าชิ้นส่วนจิ๊กซอว์ของมอลลี่ก็ถูกยัดอยู่ด้านในนั้น แม็กซินที่พบว่าพ่อของเธอนี่แหละคือเบื้องหลังเรื่องราวทั้งหมด เธอก็ตกใจมากจนทำอะไรไม่ถูกความเชื่อบ้าๆของพ่อเธอมันแพร่กระจายไปไกลมาก ไกลถึงขนาดที่คุณตากับคุณยายในภาคก่อน ก็ดันไปหลงตามคำสอนจอมปลอมพวกนี้ไปด้วย แล้วพอแม็กซินจะหันไปสู้กับพ่อ เออร์เนสก็ได้ใช้ถุงพลาสติกครอบหัวแม็กซินเอาไว้ จนทำให้เธอสลบไปยังไม่ทันได้สู้อะไรเลยสักนิด ฉากต่อมาตัดมาที่สระน้ำด้านนอกตัวบ้าน เออร์เนสกับพรรคพวกคลั่งความล้าหลัง ก็ได้เตรียมตัวถ่ายฉากปิดหนังที่ดำเนินการมาอย่างยาวนาน โดยฉากจบของเรื่องนี้แม็กซินก็ต้องโดนประทับตาด้วยแท่งเหล็กร้อนๆ เพื่อเป็นการชำระบาปที่เคยก่อเอาไว้ตลอดหลายสิบปี ทีมงานทุกคนที่มีทั้งกล้องมีทั้งไมค์พวกเขาก็คอยถ่ายภาพทุกอย่างเก็บเอาไว้อย่างกับกองถ่ายหนังจริงๆ แต่แล้วในจังหวะที่เออร์เนสจะใช้แท่งไฟประทับตาลงใส่หน้าของแม็กซีน นักสืบวิลเลียมกับทอเรสก็วิ่งเข้ามาสาดกระสุนลมยิงใส่พวกลัทธิงี่เง่า เออร์เนสที่มันไม่ทันระวังตัว ไอ้หมอนี่ก็เลยโดนยิงล้มไปใส่กองไฟ จนทำให้เสื้อผ้าของมันเริ่มลุกไหม้แต่ว่าโชคยังดีที่เออร์เนสกระโดดลงน้ำได้ทัน ส่วนพวกลูกน้องของเออร์เนสที่มีปืนติดตัวกันอยู่ พวกมันก็พยายามต้านพวกนักสืบเอาไว้ แต่ว่าสุดท้ายพวกมันแต่ละคนก็โดนฆ่าตายกันหมดเลย ส่วนด้านเออร์เนสพอเห็นว่าไม่เหลือใครแล้วสักคน ไอหมอนี่ก็เลยวิ่งหนีขึ้นไปบนภูเขา นักสืบวิลเลียมกับทอเรสก็วิ่งตามขึ้นไปด้วย ส่วนด้านแม็กซินที่ไม่อยากรออยู่เฉยๆ เธอก็เลยเก็บปืนลูกซองของพวกลัทธิวิ่งตามขึ้นไปอีกคน แต่กว่าแม็กซินจะวิ่งไปถึง นักสืบทอเรสก็โดนยิงจนเกือบจะขาดใจตายอยู่แล้ว ทอเรสพูดคำหนึ่งคำกับแม็กซีน ว่าครั้งหนึ่งฉันเคยฝันอยากจะเป็นดารา ฉันอยากเป็นดาราฮอลลีวูด แต่ว่าสุดท้ายแล้วสิ่งที่เป็นไปได้ ก็ทำได้เพียงแค่มานอนตายอยู่ใต้ป้ายของมัน จากนั้นแม็กซินก็วิ่งตามป้ายตัวอักษรฮอลลีวูดจนได้มาเจอกับนักสืบวิลเลียม ที่ตอนนี้เธอโดนไม้กางเขนแทงเข้าไปที่ตา วิลเลียมตะโกนบอกแม็กซินว่าฉันยิงมันได้แล้วล่ะ ฉันสามารถฆ่ามันได้ พอพูดจบวิลเลียมก็ล้มหงายหลังตกลงเข่าไปอีกคน ไม่นานนักพอแม็กซินเดินต่อขึ้นมาอีกหน่อย เธอก็ได้เจอกับเออร์เนสที่ยังไม่ตาย เออร์เนสพอเห็นหน้าแม็กซินมันก็ยิ้มเยาะออกมาด้วยความเจ็บใจ ว่าในที่สุดฉันก็ได้สร้างปีศาจขึ้นมา ฉันหวังว่าจะให้แกได้มาเป็นแบบฉัน แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็ล้มเหลว ตัวของแกมันคือซาตานตัวจริง แม็กซินที่ยืนถือปืนลูกซองอยู่ในมือ เธอก็ได้พูดคำคำหนึ่งที่พ่อเคยสอนเอาไว้อยู่บ่อยๆ ซึ่งคำคำนั้นก็มีใจความว่า ฉันจะไม่ยอมรับชีวิตที่ไม่คู่ควรกับฉัน พอพูดจบแม็กซินก็ลั่นไกยิงปืนกำจัดปีศาจชั่วที่อยู่ตรงหน้า ลบมันให้ออกไปจากโลกนี้ตลอดกาล ถือซะว่าเป็นการล้างแค้นให้กับทุกคนที่โดนมันฆ่าตาย หลายวันต่อจากนั้นแม็กซินที่ดังเป็นพลุแตกเนื่องจากเธอสามารถจัดการกับฆาตกรต่อเนื่องลงได้ แถมการที่เธอได้รับบทในหนังเพียวดีทาน แม็กซินก็ยิ่งดังเข้าไปใหญ่ กระแสของหนังนั้นดีมากๆ ดีจนแม็กซินได้เลื่อนมาเป็นนางเอกของเรื่อง แม็กซินได้ไปออกรายการคู่กับเท็ดดี้จนทำให้คนทั้งประเทศได้รู้จักกับเธอ แล้วเมื่อถึงวันถ่ายทำหนังเพียวดีทาน อลิซาเบธก็ได้เรียกให้ทุกคนมาร่วมกันไว้อาลัยให้แก่มอลลี่ อดีตนางเอกของหนังเรื่องเพียวดีทาน แล้วจากนั้นทุกคนก็ร่วมกันแสดงความยินดีกับนางเอกคนใหม่ นางเอกที่จะลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงวงการหนังสยองขวัญ นางเอกที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะมากกว่าจะมายืนอยู่จุดนี้ได้ แล้วเรื่องราวของแม็กซีนก็ได้จบลงเพียงเท่านี้
ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราได้นะครับ